จะกู้หน้าคว้าที่ 1 ได้หรือไม่ หลังคว้านักแสดงตัวแม่มาช่วยศึกเรตติ้ง 3 ช่อง วิวาห์ฟ้าแลบ สาปซ่อนรัก ซัดกันยับ มีไม้เด็ดอะไรมาสู้ช่อง 7 ได้ หลังบ่วงวิมาลาได้ที่ 1 ตลอดกาล 1. เริ่มจากวิกหมอชิต ในละครรสแซบบ่วงวิมาลา การพบกันของพระเอกเคมีสาธารณะ มิกทองระยะ ประกบคู่สองนางเอกดัง เปรี้ยวทัศนียา และปูเป้เกษริน เรตติ้งยังวนเวียนล่าสุด 3.5 ละครบ่วงวิมาลา ช่อง 7 HD ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.เริ่มตอนแรกวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคมนี้ นำแสดงโดยมิกทองระยะ เปรี้ยวทัศนียา การสมนุช และปูเป้เกษรินน้อยพึ่ง รวมด้วยจุติจำเริญเกตประทีปเตรียมกดรีโมทรอชม พบกับละครดราม่ารสแซ่บครบรสบ่วงวิมาลาที่ค่ายนีโน่บราเธอร์ส โดยสองผู้จัดคนเก่งนีโน่เมทินี บุญณสิริ และหนิงปณิตาธรรมวัฒนะ พร้อมเสิร์ฟสานต่อความสำเร็จจากละครโซ่เวรี ที่เคยครองหัวใจแฟนละคร สร้างปรากฏการณ์กวาดเรตติ้ง และกระแสตอบรับกระหึ่มโซเชียล เลยหยิบบ่วงวิมาลา ซึ่งเป็นบทประพันธ์จากซีรีส์ชุดเดียวกัน มาทำเป็นละครให้ได้ติดตาม รับประกันความแซ่บสุดขั้วพร้อมทัพนักแสดงมากฝีมือ จัดเต็มล้นจอ 2. ไปดูช่องวัน 31 วิวาห์ฟ้าแลบกันบ้าง การพบกันครั้งแรกของนางเอกมากฝีมือ ปุกลุกฝนทิพย์และโตโน่ภาคิน เรตติ้งยังเลิศ 2.7 วิวาห์ฟ้าแลบช่องวัน 31 ถูกตอนก่อนใครได้ที่นี่เลย นำแสดงโดยโตโน่ภาคินคำวิไลศักดิ์และปุกลุกฝนทิพย์วัชระตระกูล ลงจอให้แฟนๆได้ชมกันแล้ว เมื่อสาวสุด fierce ผู้มุ่งมั่นในการทำงาน แต่กลับสอบตกเรื่องความรัก ต้องเข้าพิธีวิวาห์กับหนุ่มมาเซอร์ ผู้ที่พร้อมจะปกป้องเธอทุกอย่าง ในละครวิวาห์ฟ้าแลบออกอากาศทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:20 น.เตรียมพบกับว่าที่บ่าวสาวคู่ใหม่ควงคู่วิวาห์ฟ้าแลบ จึงขอเรียนเชิญทุกท่านมาร่วมเป็นสักขีพยานความรัก เอ้ย ความลับของพวกเขาไปพร้อมๆกันในละครวิวาห์ฟ้าแลบ 3 สุดท้ายวิก 3 สาปซ่อนรัก คว้าใหม่เจริญปุระ ฟาดฟันกันอย่างถึงพริกถึงขิง ประทะแหม่มคัทลียา รวมด้วยนิชาณัฐนิชา กระทิงขุนณรงค์สนุกเข้มข้น เรตติ้ง 2.2 สาปซ่อนรัก ช่อง 3 HD ทุกวันจันทร์อังคาร เวลา 20:30 น.สาปซ่อนรัก EP 1 เริ่ม 5 กันยายนนี้ ห้ามกระพริบตากับผลงานฟอร์มยักษ์จากผู้จัดปิ่นณัฐนันท์ชวีวงศ์แห่งบริษัททีวีซีนจำกัด ที่จัดเต็มชุดใหญ่ไฟกระพริบ ในละครดราม่าเข้มข้น อาถรรพ์คำสาปแช่งไม่น่ากลัวเท่าความรัก โลภโกรธหลงในใจมนุษย์ อย่างสาปซ่อนรัก ที่คว้าสองนักแสดงตัวแม่ ใหม่เจริญปุระ มาเชื่อเฉือนอารมณ์กับแหม่มคัทลียาแม็กอินทอช พร้อมประทะ3นักแสดงรุ่นเล็ก อย่างกระทิงขุนณรงค์ประเทศรัฐ นิชาณัฐนิชาดังวัฒนาวนิชโบทธาราพิธา